ช่วงเจาะข่าว สนับสนุนโดยเครื่องเสียงเชอร์แมน ตัวจริงพลังหนักแน่น ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์เผยผิวสวยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า สนใจติดต่อ 090 664 5646
มาถึงช่วงที่2ครับเจาะข่าวกันในวันนี้นะครับเรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาน้องน้อยนอนอยู่บ้านสบายใจไปเฮฮาสงกรานต์ที่ไหนมา
ค่ะ อ๋อไม่ก็อยู่บ้านแล้วก็ทำบุญนี่แหละคุณท็อป อ่า
ทำบุญ นะฮะพี่ท็อปเนี่ยก็เลยไปนัดแนะกับบรรดานักร้องนะฮะ
ไม่ได้ไปไหน แอบไปนัดแนะกับนักร้องด้วย
ไปแอบนัดแนะกันมานะบอกว่าเฮ้ยสงกรานต์เนี่ยมันต้องบอกว่าไปอะไรที่มันดูแบบกินกินเที่ยวเที่ยวช็อปช็อป
ฮ่า
ไปไหว้พระ แล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์กัน นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยฉายเดี่ยวคนเดียวเลยนะฮะ
อืม ค่ะ โอ้โหอย่างนี้ก็เสียใจแย่สิ
เดี๋ยวครั้งหน้าไม่เป็นไรครั้งหน้าข้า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 งหน้าเดี๋ยวเผื่อจะมีทริปดีๆเดี๋ยวจะแนะนำ
แล้วทริปนี้ไปที่ไหนยังไงไปโอ้โหขอดูหน่อยได้ไหม
นะฮะ ไปตลาดดอนหวายนะฮะ
โอ้โหของกินเพียบเลยคุณท็อป
ขอบอกว่าตรึมตรึมแต่ว่าร้อนไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าทุกคนก็สู้นะแล้วคุณอ้ำนันทิยาเนี่ยเขาบอกเลยว่า
อ่า ค่ะ ยังไง
แวะทุกร้าน
ชิมทุกร้าน
ชิมทุกร้านแล้วก็มีบางร้านที่แบบว่า แล้วเจ้าของร้านก็เลยบอกให้ไปเลยค่ะหนู
เอื้ออาเอื้ออาอยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่หน้าร้านแบบว่าแบบว่าอันนี้จะอร่อยไหมคะอะไรอย่างงี้
เออเจ้าของร้านบอกอันนอกอันนอกไปเลยละกัน
เอาไปชิมเลยนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งที่ซื้อทุกร้านเหมือนกัน
เออ ใครคะ
น้องลูกแก้ว สมบัติเจริญ
อุ้ยเห็นผอมๆบางๆเลยนะ
โอ้นางกินเก่งยิ่งกว่าช็อปกระจายซื้อแบบโอ้โหของแบบตุบตับตุบตับเลย
ชอบกระจายอืม เหรอ
นะฮะแล้ว
หนุ่มๆของเราเหรอมีไหม
ก็มีน้องอาร์มแล้วก็มีน้องเม่น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นแบบคู่ดูโอที่แบบว่าเขาไปไหนเนี่ยไปด้วยกันแล้วเขาไปซื้อเนี่ยอะไรก็คล้ายๆกัน
อืม อ๋อ
วันนี้ครับน้อยๆไม่ได้ไปใช่ไหมฮะเราจึงมีประมวลภาพเก็บตกช็อตเด็ดๆนะฮะที่อาจจะไม่ได้ดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าใครที่พลาดไปนะครับในช่วงของไปเที่ยวสงกรานต์นะฮะไม่ได้ดูรายการของเราวันนี้มีเก็บตกมาให้ได้ดูกันด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงของการอ่านข่าวฮะ
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะช่วงแรกเนี่ยอย่างรายการข่าวลูกทุ่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์แต่เราไม่พลาดในการที่จะอ่านข่าวหรือว่ารายงานความเคลื่อนไหว
ฮะ เอาแล้วที่ฉันไม่ได้ไปแล้วใครจะมาอ่านแล้วคุณ
ก็มีพี่ท็อปอ่านหนึ่งคน
ค่ะ
แล้วก็จะเชื้อเชิญเอานักร้องเนี่ยมาวันละ2คนมาร่วมเป็นพิธีกร
เหรอ
ซึ่งเขาบอกเลยนะฮะว่างานนี้น้องน้อยอาจจะตกงานได้
ยังไงยังไงยังไง อะไรคุณใครจะมาเลื่อยเก้าอี้ดิฉันหรือเปล่าฮะ
เอาคุณไปดูลีลาการอ่านเขาก่อนมะ
เหรอ
ถึงแม้ว่าจะเป็นนักร้องนะจ๊ะเขาบอกเลยว่าอ่านเป๊ะอักขระเป๊ะ
ฮะ
ไม่เชื่อไปดูกันครับ
ไม่ได้ละยึดเลยเก้าอี้นี้
น้องอ้ำต่อไปน้องอ้ำเป็นข่าวของใครเอ่ย
ค่ะเป็นข่าวของกล้วย Rsiam นะคะก็ทุ่มสุดตัวทำบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
น้องลูกแก้วบ้างมีนี่มีข่าวใครมาฝากครับ
วันนี้ลูกแก้วมีข่าวของพี่แคนดี้รากแก่นนะคะ นึกถึงพี่แคนดี้นี่ต้องนึกถึงเพลง MV ฉันช่วยตัวเองได้
ใช่บาวันนี้มีข่าวใครมาฝาก
ค่ะของบาเป็นศิลปินทางฟากของ True บ้างค่ะ
อ๋อ AF
ใช่ค่ะเป็นพี่ไทย ก็สำหรับพี่ไทยก็ตอนนี้ที่เราทราบกันคือพี่ไทยเพิ่งออกซิงเกิลมาใหม่ใช่ไหมคะก็เป็นซิงเกิลที่แชร์ประสบการณ์ชีวิตของพี่ไทยเองก็คือเพลงที่มีชื่อว่าฝันที่เป็นจริงค่ะ
อ้าวตอนนี้นะฮะเราส่งสาวๆนะฮะไป รุดหน้าไปก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีบอกว่าสาวๆเนี่ยก็จะแอบไปชิมชมนู่นนี่วันนี้หนุ่มๆต้องมาร้านนี้ฮะร้าน
ทำไมต้องร้านนี้ครับ
ร้านนี้คือร้านกล้วยนี่กล้วยแหละฮะกล้วยหอมกล้วยหอมนะฮะสาวๆอยู่กันตรงนี้เองมาทำอะไรกันจ้า
มาซื้อน้ำตาลค่ะซื้อความหวานค่ะ
อ๋อนี่ยังหวานไม่พอเนาะ โอ้แล้วให้น้องๆของเรานะครับตอนนี้ไปแล้วนะฮะเดินทางกันไปเดี๋ยวก็มาดูว่า น้องๆจะซื้ออะไรมานะฮะทีนี้เรามาคุยกับหญิงดีกว่าแอบคุยเพราะวันนี้เนี่ยในฐานะที่น้องหญิงเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงการแล้วนะครับอยู่วงการมาก็โอ้โหเป็น10 ปี
ไม่ใช่10ค่ะพี่จ๊อบตั้งแต่ปี 40 นะคะ
โอ้ก็ต้องบอกว่า
16 ปีเต็มค่ะ16 ปีเต็มเลย
นะฮะเราเจอกันเวลาบ่ายๆแบบนี้เช่นเคยวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเรามาส่งความสุขกันในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์นะครับปีใหม่แบบไทยๆของเราที่ตลาดดอนหวายนั่นเองนะครับอยู่กันครบหรือเปล่าต้องเช็คชื่อกันหน่อยหนึ่งนะฮะว่าใครยังอยู่ใครกลับบ้านไปแล้วหรือเปล่าคนแรก
ครับสวัสดีครับผมโดมเมคินจากค่ายการมณีลายไทยครับ
สวัสดีค่ะวารีปิยมาจากค่ายการมณีลายไทยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับอาร์มชิงช้าสวรรค์ครับ
สวัสดีครับเม่นวรัญยูจาก PA Group ครับ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ครบฝั่งนี้บ้างครับ
น้องใหม่ล่าสุดค่ะดวงจันทร์สุวรรณีค่ะ
<laughs> ยังอยู่ ยังไม่ละลายนะยังไม่ละลาย
สวัสดีอีกครั้งนะคะใจแก้วณัฐกานต์จากค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอ้ำนันทิยาจากชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
เดี๋ยวฉันยังความรู้สึกว่าคนอื่นเขายังไม่ได้เดินตลาดเลยแต่ทีนี้ทำไมมีอุปกรณ์มาส่วนตัว
พอดีว่าเดินมาเจออันนี้เลยค่ะลูกใบหม่อน
ลูกใบหม่อน
ซึ่งแบบตอนเด็กๆคุณยายของอ้ำเนี่ยเลี้ยงไหมค่ะเห็นแล้วก็คิดถึงก็เลยซื้อมานิดหน่อยเองค่ะเดินแวบๆแถวนี้
แวบๆแถวนี้นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะบาเกศยาจากค่าย PA Group ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกแก้วสมบัติเจริญค่ะ
แล้วครับอยู่กันครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้เราพาเดินตะลุยตลาดกัน
สาธุเถอะนะคะคุณนายรีบเอาเขาไปไวๆไม่ได้อยากจะแย่งของผู้ชายมีตั้งเยอะเต็มกระไดมีเจ้าของแล้วมาทำไมรีบกลับไปเสียจะดีกว่า ของของเธอใช่ไหม ขอโทษด้วยนะ ไม่ทราบมาก่อน เขานะไม่เคยบอกฉัน ฉันก็ลืมถามกำชับให้แน่นอนแต่ตอนนี้เบื่อละ ไม่ต้องทวงไม่ต้องขอ คนของคุณสิทธิ์คุณแค่ยืมใบบุญและได้มาเบื่อแล้วซื้อของซื้อรถยนต์ให้มาตั้งเยอะฉันนี่ก็ไม่สนใจ
สำนึกรักบ้านเกิดค่ะคิดถึงแม่มากแกงใส่ปลาใส่ปลาร้าอะไรเงี้ยแกงบ้านๆ เรียก บักอีหุ่ม <laughs> มารุม คิดถึงบ้านมากน่าซื้อน่าซื้อน่าซื้อ
ผู้ชายมีตั้งเยอะเต็มกระไดมีเจ้าของแล้วมาทำไมรีบกลับไปเสียจะดีกว่า แต่ตอนนี้เบื่อละ ไม่ต้องทวงไม่ต้องขอ คนของคุณสิทธิ์คุณแค่ยืมใบบุญและได้มาเบื่อแล้วซื้อของซื้อรถยนต์ให้มาตั้งเยอะฉันนี่ก็ไม่สนใจ ของที่มันนอกกายของคนนอกใจมาเก็บเอาไปเถอะนะคุณค่ะ สาธุเถอะนะคะคุณนายรีบเอาเขาไปไวๆไม่ได้อยากจะแย่งของผู้ชายมีตั้งเยอะเต็มกระไดมีเจ้าของแล้วมาทำไมรีบกลับไปเสียจะดีกว่า สาธุเถอะนะคะคุณนายรีบเอาเขาไปไวๆไม่ได้อยากจะแย่งของผู้ชายมีตั้งเยอะเต็มกระไดมีเจ้าของแล้วมาทำไมรีบกลับไปเสียจะดีกว่า
โอ้
เป็นยังไงเป็นยังไง
งานนี้มีหนาวหนาวร้อนๆแล้วล่ะไม่ได้เลยต้องยึดไว้เลยเนี่ยเก้าอี้เนี่ยฮะ
เห็นไหมมี น้อง เห็นน้องบาอ่านป่ะ
อ่า
เฮ้ยแบบท่วงจังหวะจะโคนแบบเป็นพิธีกรได้เลยอ่ะ
อ่า ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายรายการ
ฮะ
น้องบายังมีอีกหลายรายการ
ไม่น้องบาเขาบอกว่าเขาอยากมาอ่านในข่าวลูกทุ่งเขาบอกเขาแล้ว
พักก่อนบา
แล้วก็มีอั้นนันทิยาอันทิยาบอกว่าช่วงนี้เรียนจบแล้ว
อ้ำก็ทำเพลงไปเถอะ
เอาเหรอเอ้ยแต่น้องอาร์มนี่ล่าสุดนี่ไปฝึกงานอยู่นะเตรียมจบปี
อ่า
4บอกว่าเฮ้ยพี่ท็อปแบบว่าช่วงนี้มีอะไรว่างๆไหมบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่น้องน้อยจะลาคลอด
ไอ้ยังไม่ไปไหน
ยังเหรอ ยังไม่ไปไหนเหรอ
ยังไม่ไปไหน ยังไม่ไปไหน
นะยังเกาะเก้าอี้อยู่
แหม ไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
มานะโอกาสพิเศษแบบนี้นะครับติดตามได้นะครับในรายการข่าวลูกทุ่งภาคพิเศษนะครับเวลาเรามีเทศกาลหรือว่ามีโปรแกรมพิเศษแบบนี้เราก็จะออกไปนอกสถานที่นะต้องขอขอบคุณนะครับที่ตลาดดอนหวายแล้วก็รวมทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ที่วัดหลวงพ่อพูนด้วยนะวัดไผ่ล้อมนะฮะที่เราไปไหว้กราบนมัสการกันแล้วก็รวมทั้งที่วัดไร่ขิงด้วยนะครับนี่คือภาพเก็บตกประจำสัปดาห์นี้มาให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าใครที่พลาดชมครับ
ค่ะ ค่ะ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการข่าวลูกทุ่งในช่วงสุดท้ายคุยข่าวครับ